เหลือไว้ให้เขาเดาเอง ว่ารักเธอ
เป็นกูโดดน้ำแล้วเป็นกูโดดน้ำแล้วโดดน้ำแล้ว สิงโตมอบให้กับน้องซอสนะครับ
ไม่ใช่ไม่ใช่
สวัสดีครับ
อ้าวไม่ใช่เหรอสวัสดี
ว่าไง
ไปดิ พี่ตั้มส่งขอดให้แล้วอ่ะร้านดิ
อืม
สู้ๆพี่
ใครจะไปคิดเอาเอง ว่าเธอนั้นมีใจ มันง่ายเกินไป เหมือนว่าหลงตัวเอง เอ่ยไปเลยว่ารั
รักไหมล่ะ
ไม่ต้องเกรงใจ ใคร มันยากอะไร แค่บอกว่าฉันรักเธอ ถ้าหาก ไม่บอกไม่พูดไม่กล่าวและเขาจะรู้ว่ารักหรือเปล่า อาจจะไม่แน่ใจ อยากให้เขารู้ เธอคงต้องแสดงออก ไม่ใช่ให้ใครมาบอก หรือว่าให้เขาเดาเอง ว่ารักเธอ แล้วพี่ก็ส่งมาท่อนพีคด้วยนะ
ร้องให้ใครเหรอ
เปล่าแค่ชอบเพลงนี้เฉย
เฮ้ยร้องให้ใครชัวร์อยู่มึงไม่ร้องหรอกเพลงอะไรอย่างเงี้ย ต้องมีอะไรเว้ย เฮ้ยซอสเรียกพี่ผักมาคุยดิ
ได้ พี่พานมานี่หน่อย
ขอบคุณดาว100ดวงครับ
ครับ
เมื่อกี้พี่สิงโตเขาไม่ใช่ดิเมื่อกี้พี่ตั้มเขาร้องให้ผัก
เมื่อกี้พี่ผักได้ฟังไหมพี่ผักไม่ได้ฟังเหรอ
ผักไม่ได้ฟัง
ยังไม่ได้ฟังเลย
ขออีกทีพี่ผักได้ไหม
เอาอีกเหรอ
เทคนึงท่อนฮุกเลยท่อนฮุกแค่อย่างเดียวเลย
ใช่พี่ผักมาแล้วนะอีกทีได้ไหม
เอ้ยอย่าอย่า ว้าวว้าวว้าว
ผมเก็บก่อนเลย
เนี่ยกูจะเล่นไม่ได้ก็ตรงนี้แหละ
เอาเลยตั้งสติรวบรวมสมาธิ เอาวะ
เอาวะ
เอาไปพี่
ตกลม
พังอยู่ว่าเดี๋ยวถามพักอยู่ไหม
อยู่ค่ะ
พัก อย่า
ทน ตัวเองมานานเหลือเกิน ใครใครเขายังมองมา ไม่แปลกใจเลยที่ไม่มีคู่ครอ เธอ มีใครหลายคนหมายปอง ฉันเองก็ยังคอยมอง
ใช่
แต่ไม่
ตั้มมองผักอยู่นะ
จะทำฉันได้
ชอบผักนะครับ
ถ้า หากรักนี้ ไม่บอกไม่พูดไม่กล่าว
บอกผักนะ
รักหรือเปล่า
รักผัก
อาจจะไม่แน่ใจ
จากตั้ม
ให้เขา เธอ
ให้ผักรู้
ต้องแสดงออก
ตั้มจะแสดงออก
ให้ใครมาบอก
ผ่านบทเพลง
หรือว่าให้เขาเดาเอง
ผักไม่ต้องเดานะตั้มร้องให้ฟัง
รักผัก
รักผัก
ไม่ผมอะ อ๋อโทษโทษโทษมุกไหลมุกไหล
ทน อึดอัดใจมันนานหลายปี ไม่กล้าใกล้เธอสักที
ขยับไปใกล้สักนิดได้ไหมฮะ
เจอกี่ทีก็ยังเป็น เช่นเคย
ว้าว ช็อตช็อตเลยช็อต
คุยกับตัวเองทำไมต้องกลัว เจอที่ไรใจมันเต้นรัว ทั้งที่บอกกับตัวเองอยู่เรื่อยมา ว่า จะ หากรักนี้ ไม่บอกไม่พูดไม่กล่าว และเขา
แล้วเขาจะรู้ว่ารักหรือเปล่า
อาจจะ
อาจจะไม่แน่ใจ อยากให้เขารู้
เธอคงต้องแสดงออก
ไม่ให้ฉันใครเขาบอก เหลือไว้ให้เขาเดาเอง ว่ารักเธอ
เป็นกูโดดน้ำแล้วเป็นกูโดดน้ำแล้วโดดน้ำแล้ว
ว้าว คุณตั้มมีอะไรจะฝากถึงคุณผักหรือเปล่าครับ
ไม่มีฮะไม่มีครับไม่มีครับ
แล้วคุณผักเหรอครับ
ผักนี่ใครเหรอพี่ผัก
ผักเป็นพี่ชาย
พี่สาวทอนซอนพี่เด้นะ
อ๋อผักคือพี่สาวพี่หรอ
ได้ คุณผักมีอะไรพูดถึงคุณตั้มหรือเปล่า
พี่พานมีทอนเขาทุนหน่อย
ฮะ
ว่าไงครับ
คุณมีอะไรจะพูดถึง พี่ชายของผมที่ชื่อว่าตั้มคนนี้ไหมฮะ
ขอบคุณ สำหรับบทเพลงนี้ ร้องเพราะมากเลยนะคะ จริงๆลืมท่อนหนึ่งไปหรือเปล่า
เท่าไหร่ฮะ เท่าไหร่ฮะ
ใครจะไปคิดเอาเองว่าเธอนั้นเสร็จไวไง
เดี๋ยวมันเธอมันมีใจ
คืออะไรครับขยายความนิดนึงครับคุณผัก ตรงนี้
เหมือนเขา ร้องขาดไปอ่ะ
ขาดอะไรเหรอครับตรงไหนล่ะฮะ
ท่อนเมื่อกี้เลยค่ะ ที่
ครึ่งเพลงฮะมันเป็นครึ่งเพลงฮะมันเป็นครึ่งเพลง
อ๋อโอเค
ครับผมเป็นเมดเล่
นึกว่ารีบจบ
จบไว
เสร็จไวครับ
เฮ้ยเดี๋ยว
อะไรเนี่ย
ร้องเสร็จไวแล้วเหรอ
ไม่เหมือน ดูสิลุงตั้มเขาจิกมือแปลก
ลุง
กูแย่กูแย่
เป็น นะเมื่อกี้พอร้องเสร็จนะ
อะไรขอบคุณเขายังอ่ะขอบคุณเขายังอ่ะขอบคุณน้องผักยังอ่ะ
ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ
F2 F2 F2
ครับ
อุ้ยอุ้ยอุ้ยอะไรอ่ะไอ้เหี้ยมองหน้าเขาดิเขาคุยกับคนเขาต้องมองหน้า
กูเขินไอ้เหี้ย
เขินอะไรอ่ะเอ้า
ไอ้เหี้ยนี่ขนาดในเกมนะเนี่ยไอ้เหี้ย
ทรงเก็บทรง
เก็บซองหน่อยอะ
ในนี้มีใครโสดอีกไหมครับ <laughs> มีโสดอีกไหมครับเดี๋ยว
หมูแพนด้ายกมือ
ไอหมูยกอย่างไวเลยไอหมูยกควักเลยอ่ะโอ้โห
หมูเลยค่ะหมูเลย
หัดได้ไงหรือหัดจะจีบลูกกูยังไง
เออ
ใครครับพี่คนไหนแพนด้าเหรอ
เออ
ไอ้หมูแพนด้าผม
บอกเขาไปสิว่าหมูเองหมดไปเท่าไหร่นะ
หมด
เองหมดจากผู้ชายคนนี้ไปเท่าไหร่นะ
ไม่ตอนผมเข้าประเทศครั้งแรกครับหมูแพนด้าเขาเป็นร่างทองแล้วเขาให้ตังค์ผมมา30,000
โอ้เดี๋ยวก่อนนะลูกกูนะเหี้ยให้ตังค์
ใช่
ไอ้หัดมึงเป็นผู้ชายที่โชคดีสัตว์เลยนะลูกกูให้ตังค์กูพูด
โอ้ไม่ใช่แค่คนเดียวฟังก่อน
โอ้โหโอ้โห
มีอีกเหรอ
ลูกพี่นี่สายเบสายเบ
ใส่เบด้วยเฮีย
ยังไงยังไงให้ใครมั่ง
ไม่ใช่แค่หนึ่งมีถึง2 3 4เนอะ
ว้า
มันรวยมาโดยตลอด
หมดเป็นแสน
อ๋อจีมินเหรอ
เสียเป็นแสนเลย
30,000เลยเหรอของผมนี่ข้าวจานเดียวเขาทวงเอาทวงเอาเนี่ยตอนผมเข้ามา
อะไรนะใช่เหรอจริงปะเนี่ย
สายเปย์เหมือนป้ามันเลย
อะไรอีกอะ
ตอนนั้นมัน
เปย์เพื่อแก๊งเปย์เพื่อแก๊งเปย์เพื่อแก๊ง กับแก๊งเนี่ยเท่าไหร่ก็ได้
เดี๋ยวเรื่องพินัยกรรมถึงหมูแพนด้าฉีกทิ้งไปเลยไม่โอนแล้วนะ
ไม่มีแล้ว
ไม่เอาตังค์ไปพี่ชาย
ไม่มีแล้ว
โอเคครับผม
บ้านแล้วสมัยก่อน
เรียบร้อย
เรียบร้อยพินัยกรรม
ก็โอนพินัยกรรมให้เส้นเดียว
ขอบคุณดาว200ดวงครับ
เส้นมันอยู่ เนอะมันถึงมันจะเปย์ถึงมันจะเปย์นะใช่แต่มันก็เปย์แค่สอนอมันก็ยังดี
เปย์แต่ตำรวจเหรอเปย์ตำรวจเหรอ
อะไร
เปย์ผักดีกว่าผักไม่ค่อยเอ้ยไม่ใช่ไอ้ซอส
ซอสดิซอสซอสตอนนี้ซอสอยู่แล้ว
เรียกใหญ่เลยเฮีย ไป
ไป
เราไปถล่มปูนกันดีกว่าตัด
ปูนเหรอจะปูนใช่ไหมได้
ใช่
ปูนได้
ปูนเหรอปูนหรือปู
ปูนปะ
ปูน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 
นอหนูโอ
ปูนทำลูกทำลูก
พี่เลี้ยวขับนะ
ตอนแรกผมทำลูปมาเมื่อกี้แต่น่าจะหลุด
ซอสไปไหม
ใครโดดลงไปวะ
พี่เลี้ยวตก ซอสบิดไปไหม
พี่โตเจอสยาม
ได้พี่ต้องไปเอากล่องซ่อมก่อน
จบปูนใช่เองไปกับพี่โตพิก
หมูว่าเอาหมูแดนอยู่คนเดียว
มันอยู่คนเดียวได้
ไม่ก็ให้
ได้ยังบ่นหนูอยู่เลยว่าไม่อยู่ด้วยเลย1 วันแล้ว ฮะ
โอ้ย
หน้าอ้วนมากเลยอยู่อย่างนี้นะ